ตราชูคู่ชาวบ้าน โดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย ร่วมกับคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายการนี้เป็นรายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระทางกฎหมายที่น่าสนใจให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านเป็นประจำ ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ครับ ซึ่งทางรายการได้รับการสนับสนุนจากคณะนิติศาสตร์ และคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ และในวันนี้ผมพรชัยอนนรักษ์หิรัญ เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ หลายท่านคงอาจได้ยินข่าวซึ่งเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ จากการที่กรณีสาวรายหนึ่งตกลงขายกระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดัง กับร้านรับซื้อสินค้าแบรนด์เนม ในราคา สามแสนเก้าหมื่น บาท จากที่ซื้อมาประมาณ ห้าแสน บาท ต่อมาทางเจ้าของร้านตรวจสอบและบอกว่าเป็นของปลอม จึงใช้ปากกาเขียนลงที่กระเป๋าว่าปลอม อ้างว่าทำแบบเดียวกับช็อปแบรนด์ดังทำ เวลาลูกค้าเอากระเป๋าปลอมใบนี้มาให้ดู จะได้ไม่เอาไปหลอกใครอีก ต่อมาเจ้าของกระเป๋าจะขอรับกระเป๋าคืนครับคุณผู้ฟัง แต่ทางร้านไม่คืน ยืนยันตรวจสอบเองจึงรู้ว่าจริงหรือปลอม จากนั้นได้ส่งไปตรวจสอบที่ช็อปต่างประเทศ โดยทางเจ้าของร้านได้มีการอัดคลิปในทำนองว่าถ้าใบนี้เป็นของแท้ให้เลย สองล้านบาท ต่อมาตรวจสอบพบว่ากระเป๋าใบดังกล่าวเป็นของจริง ก่อนสาวเจ้าของกระเป๋าอัปเดตว่าจู่ๆทางร้านก็โอนเงินมาให้จำนวน สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท โดยที่ยังไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำ จึงเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน เนื่องจากยังไม่ประสงค์ที่จะรับเงินดังกล่าว ขอยืนยันว่ายังไม่รับเงินก้อนนี้ เพราะทางเจ้าของร้านบอกเองว่าถ้าเป็นของแท้จะให้ สองล้านบาท จึงควรจะทำตามคำพูด คุณผู้ฟังครับ ผมคาดว่าคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะสนใจในประเด็นเดียวกันกับผมนะครับ ในการที่เจ้าของร้านได้อัดคลิปดังกล่าวขึ้น เมื่อกระเป๋าแบรนด์เนมใบพิพาทเป็นของแท้แล้ว ทางเจ้าของร้านจะต้องมอบเงิน สองล้านบาทแก่เจ้าของกระเป๋าหรือไม่ หรืออาจจะเป็นกรณีที่เจ้าของกระเป๋าสามารถเรียกให้ทางเจ้าของร้านส่งมอบเงินตามที่ได้พูดไว้หรือไม่ และในทางกฎหมายมีข้อกฎหมายใดที่สามารถนำมาปรับกับกรณีดังกล่าวได้บ้าง แล้วเราจะสามารถนำข้อกฎหมายดังกล่าวมาปรับกับชีวิตประจำวันได้อย่างไร ให้เราไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ทั้งจะเป็นประโยชน์กับตัวเรามากที่สุด และที่สำคัญที่สุดคือ สามารถเตือนสติเราให้มาก รอบคอบก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะครับ เพราะเงินทองถือเป็นของสำคัญใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง เรียกได้ว่าคุณผู้ฟังห้ามพลาดเด็ดขาดครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับประเด็นดังกล่าวมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องคำมั่นครับซึ่งคำมั่นเนี่ยมีมากมายหลายรูปแบบครับกฎหมายไทยเราได้มีบทบัญญัติรับรองไว้ในกรณีคำมั่นครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับคุณผู้ฟังซึ่งปรากฏเกี่ยวกับคำมั่นในกรณีดังนี้ครับได้แก่คำมั่นว่าจะให้รางวัลมาตราสามร้อยหกสิบสองคำมั่นว่าจะให้รางวัลในการประกวดชิงรางวัลมาตราสามร้อยหกสิบห้าคำมั่นว่าจะซื้อจะขายมาตราสี่ร้อยห้าสิบสี่คำมั่นว่าจะให้มาตราห้าร้อยยี่สิบหกและคำมั่นว่าจะใช้เงินในตั๋วสัญญาใช้เงินมาตราเก้าร้อยแปดสิบสองครับคุณผู้ฟัง สำหรับกรณีคำมั่นประเภทที่กล่าวมาทั้งสิ้นล้วนเป็นคำมั่นที่เกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตประจำวันใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ฟังแต่ในวันนี้ผมจะพูดอธิบายเกี่ยวกับคำมั่นว่าจะให้รางวัลมาตราสามร้อยหกสิบสองคำมั่นว่าจะให้มาตราห้าร้อยยี่สิบหกและคำมั่นว่าจะซื้อจะขายมาตราสี่ร้อยห้าสิบสี่เนื่องจากพบเห็นเป็นประเด็นได้บ่อยครั้งทั้งตามสื่อสังคมออนไลน์รวมถึงในการกระทำต่างๆที่พบเจอในชีวิตประจำวันครับซึ่งเราอาจจะเผลอไปให้คำมั่นประเภทนี้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวจากความรู้เท่าไม่ถึงการหรือจากความคึกคะนองในพื้นที่สื่อออนไลน์ดังกล่าวได้นะครับคุณผู้ฟัง เรามาเริ่มกันที่คำมั่นว่าจะให้กันครับคุณผู้ฟัง ในกรณีทั่วไปของคำมั่นเราอาจพบได้บ่อยครั้งบางครั้งจากประสบการณ์ของตัวกับผมเองนะครับที่ได้พูดเล่นกับเพื่อนว่าถ้าทำการอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วจะให้ทรัพย์สินสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เลยเช่นถ้าเพื่อนติววิชาหนึ่งให้และผมสอบผ่านผมจะยกที่ดินให้เลยประมาณนี้นะครับคุณผู้ฟัง กรณีนี้ปรากฏอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราห้าร้อยยี่สิบหกครับซึ่งได้วางหลักว่าถ้าการให้ทรัพย์สินหรือให้คำมั่นว่าจะให้ทรัพย์สินนั้นได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วและผู้ให้ไม่ส่งมอบทรัพย์สินนั้นแก่ผู้รับไซท่านว่าผู้รับชอบที่จะเรียกให้ส่งมอบตัวทรัพย์สินหรือราคาแทนทรัพย์สินนั้นได้ แต่ไม่ชอบที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนอย่างหนึ่งอย่างใดด้วยอีกได้ ดังนั้นครับคุณผู้ฟังกรณีทั่วไปของคำมั่นว่าจะให้สามารถทวงคำมั่นได้เมื่อคำมั่นว่าจะให้นั้นได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่คำมั่นดังกล่าวก็จะมีผลบังคับกันได้ผู้รับคำมั่นจะเรียกให้ผู้ให้คำมั่นส่งมอบตัวทรัพย์สินหรือราคาแทนทรัพย์สินนั้นได้ แต่หากคำมั่นนั้นไม่ได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้รับคำมั่นจะไม่สามารถเรียกผู้ให้คำมั่นกระทำตามคำมั่นที่ให้ไว้ได้คำมั่นว่าจะให้นี้ถ้าได้เกิดกับกรณีที่ทรัพย์สินมูลค่าน้อยๆหากผู้ให้คำมั่นจะตีมึนไม่ให้จริงๆเราก็คงอาจจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ฟังแต่ที่จะเป็นประเด็นใหญ่ๆถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลนี้เรามักพบในกรณีจะให้ทรัพย์สินมูลค่าสูงๆอาทิคำมั่นจะให้ที่ดินอสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ที่มีค่ามากครับคุณผู้ฟัง เพราะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองมากพอสมควรที่มีความคุ้มค่ากับการทวงคำมั่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นครับ ว่าจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ครับ ถึงจะสามารถเรียกทรัพย์สิน หรือพูดกันง่ายๆว่าสามารถทวงทรัพย์สินนั้นได้ครับ คุณผู้ฟังครับ คำมั่นอีกประเภทหนึ่งที่พบกันได้บ่อยครั้งครับ คุณผู้ฟัง คำมั่นในการซื้อขายหรือคำมั่นว่าจะซื้อจะขาย คือนิติกรรมที่บุคคลฝ่ายหนึ่งได้แสดงเจตนาผูกมัดตัวเองไว้ฝ่ายเดียว ให้คนอื่นได้รับทราบว่าจะซื้อทรัพย์สินหรือจะขายทรัพย์สินให้ โดยยังไม่มีผู้ใดรับคำมั่นหรือสนองรับครับ คุณผู้ฟังครับ ในคำมั่นจะซื้อจะขายนี้ ผูกพันผู้ให้คำมั่นฝ่ายเดียวครับ เพราะเป็นนิติกรรมฝ่ายเดียว จึงไม่ใช่สัญญา และผูกพันผู้ให้คำมั่นเพียงฝ่ายเดียวครับ ดังนั้นหากยังไม่มีการแสดงเจตนาสนองรับคำมั่น ผู้ให้คำมั่นจะบังคับให้ผู้รับคำมั่นปฏิบัติตามคำมั่นไม่ได้นะครับ คำมั่นว่าจะซื้อจะขาย ตามมาตรา สี่ร้อยห้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง ได้วางหลักว่าการที่คู่กรณีฝ่ายหนึ่งให้คำมั่นไว้ก่อนว่าจะซื้อหรือขายนั้น จะมีผลเป็นการซื้อขายต่อเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งได้บอกกล่าวความจำนงว่าจะทำการซื้อขายนั้นให้สำเร็จตลอดไป และคำบอกกล่าวเช่นนั้น ได้ไปถึงบุคคลผู้ให้คำมั่นแล้ว ตามหลักข้างต้น เมื่อผู้รับคำมั่นบอกกล่าวความจำนงว่าจะทำการซื้อหรือขายตามคำมั่น หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง แสดงเจตนาสนองรับคำมั่นของผู้ให้คำมั่น ย่อมมีผลทำให้เกิดสัญญาซื้อขายขึ้นครับคุณผู้ฟัง ถัดมามาตรา สี่ร้อยห้าสิบสี่ วรรคสอง วางหลักไว้ว่า ถ้าในคำมั่นมิได้กำหนดเวลาไว้เพื่อการบอกกล่าวเช่นนั้นไซร้ ท่านว่าบุคคลผู้ให้คำมั่นจะกำหนดเวลาพอสมควร และบอกกล่าวไปยังคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง ให้ตอบมาเป็นแน่นอนภายในเวลากำหนดนั้นก็ได้ ว่าจะทำการซื้อขายให้สำเร็จตลอดไปหรือไม่ ถ้าและไม่ตอบเป็นแน่นอนภายในกำหนดเวลานั้นไซร้ คำมั่นซึ่งได้ให้ไว้ก่อนนั้น ก็เป็นอันไร้ผลครับ ตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าพันหกร้อยสี่สิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วินิจฉัยว่า ข้อความแห่งสัญญาซื้อขายเป็นข้อตกลงกำหนดล่วงหน้าว่าโจทก์และจำเลยตกลงซื้อขายยางธรรมชาติจำนวนโดยประมาณ มิใช่เป็นการตกลงซื้อขายยางโดยมีจำนวนและราคาที่แน่นอนแล้ว และจำเลยต้องส่งมอบยางให้แก่โจทก์เมื่อใด อันจะก่อให้เกิดสิทธิและหน้าที่ที่ทั้งสองฝ่ายพึงปฏิบัติต่างตอบแทนกัน จำเลยยังจะต้องรอให้โจทก์มีคำสั่งซื้อและโอนเงินเข้าบัญชีของจำเลยเสียก่อน จำเลยจึงจะส่งยางให้แก่โจทก์ แสดงว่าข้อตกลงจะมีผลเป็นสัญญาซื้อขาย ก็ต่อเมื่อโจทก์บอกกล่าวความจำนงว่าจะทำการซื้อขายให้สำเร็จไปยังจำเลยแล้ว จึงมีลักษณะเป็นเพียงคำมั่นที่จำเลยให้ไว้แก่โจทก์ก่อนที่จะมีการซื้อหรือขายว่า จำเลยจะขายยางให้แก่โจทก์ซึ่งมีผลผูกพันจำเลยฝ่ายเดียวตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยห้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง มิใช่สัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดหรือสัญญาจะขายหรือจะซื้อคำมั่นที่จำเลยให้ไว้แก่โจทก์มิได้มีกำหนดเวลาเมื่อจำเลยมิได้บอกกล่าวไปยังโจทก์ให้ตอบมาเป็นที่แน่นอนภายในกำหนดเวลาพอสมควรว่าจะทำการซื้อขายให้สำเร็จตลอดไปหรือไม่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยห้าสิบสี่ วรรคสอง เสียก่อนจึงเป็นการบอกเลิกคำมั่นโดยมิชอบ จากคดีตัวอย่างนี้เป็นการที่จำเลยให้คำมั่นว่าจะขายยางธรรมชาติแก่โจทก์แต่ยังไม่ได้กำหนดรายละเอียดชัดเจนในเรื่องปริมาณราคากำหนดเวลาที่จะส่งมอบยางที่จะขายให้แก่โจทก์ดังนั้นจึงยังไม่ใช่สัญญาซื้อขายเป็นเพียงคำมั่นว่าจะขายฝ่ายเดียวของจำเลยที่ไม่ได้กำหนดเวลากันไว้หากจำเลยจะยกเลิกคำมั่นจำเลยจะต้องกำหนดเวลาพอสมควรและบอกกล่าวไปยังโจทก์คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งให้ตอบมาเป็นแน่นอนภายในกำหนดเวลานั้นก็ได้ว่าจะทำการซื้อขายให้สำเร็จตลอดไปหรือไม่ถ้าโจทก์ไม่ตอบกลับมาภายในกำหนดเวลาดังกล่าวคำมั่นว่าจะขายซึ่งจำเลยได้ให้ไว้ถึงจะสิ้นผลครับ คุณผู้ฟังครับคำมั่นว่าจะให้และคำมั่นว่าจะซื้อจะขายที่ได้กล่าวไปข้างต้นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นคำมั่นที่พบได้บ่อยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ฟังซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์กับคุณผู้ฟังในการดำเนินกิจการต่างๆรู้เท่าทันกฎหมาย ซึ่งในช่วงแรกผมค้างไว้ที่คำมั่นอีกประเภทที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณผู้ฟังและเกี่ยวข้องกับกรณีข่าวที่เป็นที่สนใจของสังคมอยู่ณขณะนี้นะครับคือคำมั่นว่าจะให้รางวัลครับคุณผู้ฟัง ลักษณะของคำมั่นว่าจะให้รางวัลแก่ผู้ซึ่งกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งสำเร็จมีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามร้อยหกสิบสอง มีหลักว่าบุคคลออกโฆษณาให้คำมั่นว่าจะให้รางวัลแก่ผู้ซึ่งกระทำการอันใดท่านว่าจำต้องให้รางวัลแก่บุคคลใดๆผู้ได้กระทำการอันนั้นแม้ถึงมิใช่ว่าผู้นั้นจะได้กระทำเพราะเห็นแก่รางวัลครับ จะเห็นได้ว่าคำมั่นว่าจะให้รางวัลมีลักษณะสำคัญดังนี้ครับคุณผู้ฟังคือคำมั่นว่าจะให้รางวัลแก่ผู้ซึ่งกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งสำเร็จตามมาตรา สามร้อยหกสิบสอง นี้ต้องกระทำการโดยการโฆษณาคือเป็นการเสนอต่อประชาชนทั่วไปให้กระทำการตามที่ได้โฆษณาการโฆษณาจะกระทำโดยวิธีใดๆก็ได้ข้อสำคัญอยู่ที่การกระทำนั้นต้องมีลักษณะเป็นการโฆษณาต่อประชาชนทั่วไปครับเช่นประกาศทางวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์พิมพ์เป็นใบปลิวแจกจ่ายแก่ประชาชนทั่วไปทำประกาศปิดไว้ในที่ชุมนุมชนพูดประกาศต่อหน้าประชาชนหรือถ้าจะให้ทันสมัยหน่อยเดี๋ยวนี้ก็คือโพสต์ในสื่อออนไลน์ตั้งค่าสาธารณะไว้เช่นโพสต์ใน Facebook ก็เป็นการโฆษณาครับ เมื่อได้โฆษณาโดยวิธีใดวิธีหนึ่งดังที่กล่าวมานี้คำมั่นว่าจะให้รางวัลนั้นก็มีผลสมบูรณ์ครับ ลักษณะสำคัญต่อมาคือบุคคลผู้กระทำการตามคำมั่นจะได้กระทำเพราะเห็นแก่รางวัลหรือไม่นั้นไม่สำคัญ บุคคลผู้กระทำการตามคำมั่นจะได้ทราบถึงการโฆษณาคำมั่นนั้นหรือไม่และได้กระทำการตามคำมั่นไปโดยเห็นแก่รางวัลหรือไม่นั้นไม่ใช่ข้อสำคัญถ้าบุคคลใดได้กระทำการตามคำมั่นเป็นผลสำเร็จผู้ให้คำมั่นก็จำต้องให้รางวัลแก่บุคคลนั้นตามที่ได้โฆษณาคำมั่นไว้ครับคุณผู้ฟัง ก่อนจะเข้ากรณีประเด็นที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นของรายการนะครับคุณผู้ฟังเคยมีกรณีคล้ายกันที่เป็นข่าวในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราคงทราบกับข่าวเหตุการณ์ที่มีคำประกาศจากผับแห่งหนึ่งสมมุติว่าชื่อผับวัดใจ ว่าจะให้เงินจำนวน หนึ่งแสน บาทหากมาฉลองปีใหม่ที่ผับแล้วกลับไปติดเชื้อโควิด สิบเก้า และจำนวนหนึ่งล้านบาทหากติดเชื้อแล้วเสียชีวิตสมมุติว่ามีลูกค้ามาฉลองปีใหม่ที่ผับวัดใจแล้วติดเชื้อขึ้นมาจริงๆเจ้าของผับจะต้องจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวตามที่ประกาศไว้หรือไม่จะอ้างได้หรือไม่ว่าที่พูดไปนั้นเป็นการพูดเล่นไม่ได้มีความหมายตามนั้นจริงๆหรอกหรือเป็นเพียงการประชาสัมพันธ์ผับเท่านั้น คุณผู้ฟังครับคำประกาศว่าถ้ามาฉลองปีใหม่ที่ผับวัดใจแล้วติดเชื้อหรือเสียชีวิตจะได้เงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้ในทางกฎหมายเรียกถ้อยคำแบบนี้ว่าคำมั่นซึ่งหมายถึงการแสดงเจตนาที่บุคคลหนึ่งให้ไว้กับอีกบุคคลหนึ่ง ว่าจะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ได้อธิบายไปในช่วงแรกนะครับสำหรับกรณีคำประกาศของผับวัดใจนี้กฎหมายเรียกว่าคำมั่นโฆษณาว่าจะให้รางวัลคือเป็นการแสดงเจตนาให้คำมั่นโดยการโฆษณามิได้มุ่งไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเฉพาะครับคุณผู้ฟัง ครับไม่ว่าจะเป็นคำมั่นแบบไหนรวมถึงคำมั่นโฆษณาว่าจะให้รางวัลในกรณีนี้ กฎหมายถือว่าเป็นการแสดงเจตนาอย่างหนึ่งครับ ดังนั้นเมื่อผู้ให้คำมั่นได้แสดงเจตนาให้คำมั่นโดยผ่านการคิดและตัดสินใจแล้ว และยังได้กระทำโดยความสมัครใจไม่ถูกใครบังคับหรือถูกใครหลอกทั้งยังก่อให้เกิดผล ผูกพันตามกฎหมาย คำมั่นนั้นย่อมมีผลตามกฎหมายแล้วครับคุณผู้ฟัง ดังนั้นเจ้าของผับผู้ให้คำมั่นจึงต้องรับผิดชอบในคำมั่นที่ตนได้ประกาศออกไป ว่าหากมีลูกค้าที่มาเที่ยวผับแล้วติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากผับมาแสดงตนขอรับเงิน หนึ่งแสน บาทเจ้าของผับก็จะต้องจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวให้ลูกค้า ตามคำมั่นที่ตนได้ประกาศไว้และในทำนองเดียวกันหากลูกค้าเกิดเสียชีวิตเพราะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทายาทตามกฎหมายหรือทายาทตามพินัยกรรมของลูกค้าก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินตามคำมั่นดังกล่าวจากเจ้าของผับเช่นกันครับ ย้อนกลับมาสู่กรณีข้างต้นกันครับคุณผู้ฟัง จากการที่เจ้าของร้านรับซื้อสินค้าแบรนด์เนมมือสอง อัดคลิปเผยว่า ถ้ากระเป๋าแบรนด์เนมใบดังกล่าวเป็นของแท้ จะมีการมอบเงินให้เจ้าของกระเป๋าจำนวน สองล้านบาท ลักษณะสำคัญที่ต้องพิจารณาคือ กระทำโดยการโฆษณา คือเป็นการเสนอต่อประชาชนทั่วไป ให้กระทำการตามที่ได้โฆษณา ตามที่ได้อธิบายไปข้างต้นนะครับคุณผู้ฟัง โดยการโฆษณาจะได้กระทำโดยวิธีใดๆก็ได้ ข้อสำคัญอยู่ที่การกระทำนั้นต้องมีลักษณะเป็นการโฆษณาต่อประชาชนทั่วไปครับ ซึ่งในกรณีนี้ทางเจ้าของร้านได้เผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวผ่าน Facebook ส่วนบุคคล แต่ได้เผยแพร่โดยตั้งค่าแบบสาธารณะ จึงได้เป็นการให้คำมั่นว่าจะให้โดยการโฆษณาแล้วครับคุณผู้ฟัง ว่าหากกระเป๋าแบรนด์เนมใบดังกล่าวเป็นของแท้ ตนจะมอบเงินให้เจ้าของกระเป๋า สองล้านบาท โดยที่เจ้าของกระเป๋าก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่ากระเป๋าของตนเป็นของแท้ ทั้งนี้หากเจ้าของกระเป๋าเอง หรือผู้ใดก็ได้ ได้ทำการใดๆที่พิสูจน์ได้ว่ากระเป๋าใบดังกล่าวเป็นของจริง ทางเจ้าของร้านผู้โพสต์ก็มีหน้าที่มอบเงินจำนวน สองล้านบาท แก่เจ้าของกระเป๋าครับ ซึ่งตามข่าวมีการยืนยันจากสถาบัน The Cat Fake Brand Name ซึ่งเป็นสถาบันเปิดรับสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดังของประเทศไทยว่ากระเป๋าใบดังกล่าวเป็นของแท้แน่นอน และทางสถาบันยังส่งข้อมูลของตัวกระเป๋าแบรนด์เนมดังกล่าว หรือ Serial Number ทั้งหมดไปตรวจสอบกับสถาบันที่อเมริกาอีกด้วย ซึ่งผลตรวจจากอเมริกาจะส่งอีเมลแจ้งผลกลับมาในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ซึ่งก็ได้ผลออกมาแล้วนะครับว่ากระเป๋าใบดังกล่าวเป็นของแท้ครับคุณผู้ฟัง แม้ว่าทางเจ้าของร้านจะบอกว่าที่ตนได้โพสต์คลิปไปนั้น เป็นเพราะความคะนองตามสไตล์ของตน แต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะยกขึ้นอ้างได้ว่าตนจะไม่จ่ายเงินตามที่ให้คำมั่นไว้ได้ครับคุณผู้ฟัง เมื่อผู้ให้คำมั่นได้แสดงเจตนาให้คำมั่น โดยผ่านการคิดและตัดสินใจแล้ว และยังกระทำด้วยความสมัครใจ ไม่ได้ถูกใครบังคับหรือถูกใครหลอก ทั้งยังต้องการก่อให้เกิดผลผูกพันตามกฎหมาย คำมั่นนั้นย่อมมีผลตามกฎหมายแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ คำพูดที่ผู้ใหญ่มักใช้สอนเราอยู่บ่อยๆว่า พูดแล้วอย่าคืนคำ ก็ยังคงใช้ได้กับเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ดังนั้นหากจะพูดให้คำมั่นสัญญาอะไรกับใคร ต้องคิดตรึกตรองให้แน่ใจเสียก่อนว่าเรารักษาคำมั่นนั้นได้หรือไม่ และเราได้ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือไม่ครับ คุณผู้ฟัง ครับก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับ คุณผู้ฟัง ทางรายการขอขอบคุณ คุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการนะครับ และขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ให้การสนับสนุนรายการครับ รวมทั้งขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สาลินีผู้รุ่งเรืองผล หัวหน้าโครงการตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งเป็นผู้ตรวจบทรายการนี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางกฎหมายที่น่าสนใจจากรายการได้ทางแฟนเพจ Facebook หรือรับฟังรายการย้อนหลังได้ทางช่องทาง YouTube โดยค้นหาชื่อรายการว่าตราชูคู่ชาวบ้านครับ คุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระทางกฎหมายดีๆจากพวกเราครับ สำหรับวันนี้ผมพรชัยอนนรัตน์หิรัญผู้ดำเนินรายการขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนครับ แล้วพบกันกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดิม สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ